เคมา วันนี้นะครับเราจะมา แจกโค้ดในแบบ untitled boxing กันนะครับผมซึ่งผมก็ ขี้เกียจตัดคลิปอะนะ ก็นั่นแหละครับก็วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดกันนะครับผมซึ่งผมก็ได้เตรียมโค้ดมาแล้วล่ะประมาณสัก10กว่าโค้ดนี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โค้ดแรกนะครับก็จะเป็นโค้ด Bullet นะครับผมซึ่งโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่มาพร้อมกับ บัตรใหม่เลยนะครับบัตร Bullet นะครับผม เป็นบัตรใหม่ที่เขาเพิ่งจะอัปเดตมาเลยนะแต่ผมก็ไม่เคยเล่นนะ นี่ก็จะได้ประมาณสัก10 spin นะครับผมก็สามารถที่จะไปใส่กันได้นะครับผมโอเค โค้ดต่อมาก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับขอสั้นๆนะตัวเนี้ย ก็จะได้ประมาณ4 spin นะครับผมโอเค ผ่าน โค้ดตัวนี้นะครับผมก็เป็นโค้ดใหม่อีกเช่นกันนะครับผมซึ่งมันก็ได้ประมาณสัก10 spin เหมือนกันนะครับผมเพิ่งจะมาเลยเพิ่งจะมาในเดือนนี้เลยนะโค้ดเนี้ยก็สามารถที่จะ ไปใส่กันได้นะครับผมโอเค โค้ดนึงก็จะเป็นโค้ด100K นะครับผมซึ่งเป็นโค้ดเก่าแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมก็ลองดูนะครับผม อีกโค้ดนึงก็จะเป็น 170K นะครับผมโอเคก็จะได้ 100K เอ้ย 10K นะครับผม เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับลืมบอกแล้วตัวเมื่อกี้ มาก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นโค้ดที่เก่าอยู่พอสมควรนะโค้ดหนึ่งก็จะเป็นโค้ดที่เก่าเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะในตอนนี้ เดี๋ยวก็ลองไปใส่กันดูนะครับผมไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมแต่ผมใส่ไปเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นโค้ดตัวนี้ โค้ดนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับก็นั่นแหละพิมพ์ดูนะครับผมใส่ดูนะครับโค้ดนี้ได้10 spin เหมือนกันนะครับผม โค้ดตัดมาก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยครับผมตัวนี้อาจจะ คล้ายๆกันหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่เหมือนกันนะตัวนี้ต้องอย่าจะสลับกันนะครับผม ก็จะได้10 spin เหมือนเดิมนะครับผมโอเค โค้ดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดตัวนี้สั้นๆนะครับผม โค้ดตัวนี้ก็จะได้ประมาณสัก5มั้ง5หรือ4ผมจำไม่ค่อยได้นะโค้ดตัวนี้ ก็สามารถที่จะใส่กันได้นะครับผมก็หมดละโอเค ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับผมที่มาเล่นในแบบนี้นะ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไปละไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละมาแจกโค้ดเฉยๆขี้เกียจทำคลิปครับผมบ๊ายบาย บัว